บรรยากาศโถง International Departure ของสนามบินสุวรรณภูมิวันนี้นะครับผู้โดยสารคึกคักมาก วันนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปดูบรรยากาศโถงขาออกของ Main Terminal กันบ้างครับทุกคนไปดูกันฮะ เปิดตัวแปลกตานะครับ ผมไม่ได้มาโผล่ตรง กวนเกษียณสมุทรนะทุกคนเวิ้งนี้เป็นเวิ้งฝั่งเกือบๆทางทิศตะวันออกแล้วนะ อยู่ใกล้ๆกับทางลงไป gate C นะครับแต่ผมเดินย้อนมามาอยู่ในเวิ้งที่นี่เขาเรียกว่าเวิ้งบูติกนะครับ ซึ่งจะเป็นร้านค้าปอตกรนะครับ แบบยี่ห้อดังๆเพียบเลยฮะเอาจริงผมว่าเวิ้งนี้นะครับ แม้ว่าทางฝั่ง gate ทิศตะวันตะวันออกนะครับ จะเหลือแค่ gate C แค่แมว gate เดียวนะครับ แต่ยังมีผู้โดยสารทยอย เดินไปทางฝั่งนี้นะทุกคนข้างหลังผมผ่านไปก็คือ gate C นะครับ แต่ที่ผมเดินอยู่ตอนนี้คือ concourse D นะครับ คือบริเวณเวิ้งกลางๆนะครับค่อนมาทางฝั่งทิศตะวันออกก็ยังเห็นผู้โดยสารอยู่เรื่อยๆฮะผมพูดเลยว่าใกล้ๆกับกวนเกษียณสมุทรนะครับ จะมีร้านหลุยส์วิกตอง ซึ่งแบบ ผนังสวยมากนะ จริงๆ เป็นการตกแต่งแบบสไตล์ทองๆนะ แต่ที่ว้าวกว่านั้นทุกคนร้านกุชชี่นะ ผมว่าน่าจะเป็นกุชชี่ที่เดียวที่ผมเห็นแล้วบอกว่าใช้จอ แอล อี ดี หรือเปล่านะ แบบเต็มผนังแบบเนี้ยซึ่ง ฉายเป็นวิดีโอแบบนี้เลยทุกคน อันนี้ไม่ใช่แค่ฝั่งเดียวนะเนี่ยกวนเกษียณสมุทรอยู่ตรงนี้นะครับ ยาว ลามมาถึงที่นี่นะครับ นี่คือปากทางเข้า International Departure หมายเลขสองนะครับ เดินตรงเข้ามากวนเกษียณสมุทรและกุชชี่แบบใหญ่ๆแบบนี้เลยฮะ บรรยากาศผู้โดยสารที่ออกมาจาก International Departure หมายเลขสองนะครับ เวิ้งตรงกลางทุกคน ก็ทยอยมาแบบนี้นะครับ แต่ช่วงเวลานี้น่าจะเป็นเที่ยวบินโซนจีนซะเยอะเลยนะฮะ ขอให้เดินทางกันได้อย่างปลอดภัยนะครับ กลับบ้านปลอดภัยแล้วกลับมาเที่ยวใหม่กันนะ พาทุกคนชมบรรยากาศความงามของกวนเกษียณสมุทรนะครับ ที่อยู่ในเวิ้งตรงกลางเลยนะ สวยเสมอนะครับ และเป็นจุดเช็คอินหลักตั้งแต่เปิดสนามบินแล้วนะครับ ทุกคน สวยมาก เวิ้งนี้นอกจากจะเป็นสถานที่ departure ของ Main Terminal นะครับ แต่ก็ยังเป็นทางที่เชื่อมไปยังอาคาร Satellite One นะครับ อยู่ข้างหลัง ที่กวนเกษียณสมุทรตรงนี้นะครับ ลงไปข้างล่างได้เลย วันนี้เราไม่ลงนะครับ เราจะเปลี่ยนไป gate ทางฝั่งทิศตะวันตกบ้างนะครับ gate อี เอฟ จี ฝั่งนู้นมีเที่ยวบินเยอะและผู้โดยสารเยอะแน่นอนไปดูกันฮะ พูดเลยว่าที่นี่นะครับ เปิดประเดิมด้วยร้าน Chanel แล้วก็ Cartier นะครับ แบบใหญ่ๆโตๆเช่น Cartier ผมว่าก็เป็นทรงสีทองแบบนี้มาตั้งแต่แรกตั้งแต่ต้นนะ สไตล์เดียวกับหลุยส์วิตตองเลยฮะจำนวนผู้โดยสารที่เดินพร้อมกับผมอยู่ในตอนนี้นะ ข้างหลังคือเยอะมากนะ คือเป็นผู้โดยสารที่พูดสำเนียงจีนล้วนๆนะครับ แต่ข้างหน้าทุกคนคือ น่าจะเยอะเลยแล้วก็แต่งตัวกันค่อนข้างชิวๆเลยฮะ Hermès มีนะทุกคน Hermès อยู่เวิ้งตรงกลางๆหน่อยครับ เราจะตรงไปทาง gate อี เอฟ จี นะครับทุกคนเวิ้งนี้เริ่มเข้าใกล้ความเป็นจริงมากขึ้นนะครับจะเห็นผู้โดยสารเริ่มหนาตาในเวิ้งนี้เพราะว่าข้างหน้าคือร้าน Perfume and Cosmetic เครื่องสำอางนะครับครีมนะครับน้ำหอมนะครับแบบจุกๆแบบยาวๆแบบใหญ่ๆเลยฮะในเวิ้งนี้ผมพูดได้เลยว่าน่าจะมีจำนวนยอดขายที่ค่อนข้างเยอะมากนะครับเพราะจำนวนเครื่องสำอางนะครับจำนวน น้ำหอมนะ กับสินค้าในหลายๆ line up นะครับคือเยอะมากแล้วเดินเข้าไปดูแบบสะดวกมากๆนะฮะ ฝั่งนี้นะครับคือทางออกตมหมายเลขสามนะครับ International Departure หมายเลขสามออกมาแล้วก็จะเจอเวิ้งนี้เลยฮะเจอเวิ้งใหญ่ๆโตๆนะครับ ซ้ายมือข้างหน้าก็คือเป็น Perfume and Cosmetic เวิ้งเครื่องสำอางแบบใหญ่ๆนะฮะซึ่งจริงๆแล้วฝั่งทิศตะวันออกก็มีนะครับมีเหมือนกันนะครับ ลายสินค้าคล้ายๆกันนะครับกับขวามือจะเป็นร้าน Liquor and Tobacco นะครับร้านเครื่องดื่มนะครับ กับ บุหรี่ต่างๆนะเป็นของ Duty Free นะครับมาแวะกันได้นะครับก่อนที่จะลงไป gate E นะครับหรือ F หรือ G ฝั่งทิศตะวันตกครับ ทุกคนอาจจะแปลกใจถ้าเกิดว่าเทียบกับ gate International Departure ฝั่ง gate C Cat Mail ฝั่งทิศตะวันออกนะคนกับสินค้าอาจจะไม่เยอะเท่านี้นะครับเพราะมีอยู่ gate เดียวนะครับคือ gate C Cat Mail นะครับแต่ฝั่งนี้นะครับทางลง gate E F G นะครับมีสาม gate เลยดังนั้นจำนวนผู้โดยสารก็จะเยอะหน่อยอ่า Signature นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทข้าวเหนียวมะม่วงมีเหมือนเดิมขายดีเหมือนเดิมทุกคนแต่จริงมีหลายเจ้านะกับสินค้าไทยทุกคนดูนะ สินค้าไทยช่วงนี้ขายดีนะขนมอบแห้งโอ้นี่ที่เขาอุดหนุนข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะ ยาอมยาดมยาหม่องผมว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่มีมาอย่างต่อเนื่องทุกคนและน่าจะขายดีต่อต่อเนื่องแบบเรื่อยๆเลยฮะเดี๋ยวเราจะลงทางลาดลงไปนะครับทุกคน เพื่อที่ จะหลุดออกไปจาก concourse D เวิร์กนี้ยังถือว่าเป็น concourse D หรือ gate D อยู่นะฮะเพราะว่าหลายท่านถ้าเกิดจะลงไปขึ้นขึ้นเครื่องที่ gate ประมาณ D ต้นๆเออ D ปลายๆนะครับก็คืออยู่ตรงนี้ครับ gate ดี แปด นะครับ ลงไปข้างล่างแล้วไปอยู่ประมาณชั้นเรียกว่าชั้นลอยชั้นสามเดี๋ยวปะพื้นที่เนี่ยนะครับ gate D ทั้งหมดอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยฮะ ดี หนึ่ง ถึง ดี แปด เวิร์กนี้คือ gate ดี แปด นะครับ ทำเป็นเล่นทุกคนข้างหน้าเคาน์เตอร์ แวต refund สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับมีผู้โดยสารมาต่อคิวประมาณหนึ่งในวันนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้โดยสารทรงเอเชียนะครับสังเกตว่าพี่เขาจะถือเอกสาร กระดาษสีเหลืองๆนะครับ ภาษาไทยได้เรียกว่าพอพอสิบนะครับ ภาษาอังกฤษเรียก พี พี สิบ นะครับ ก็เอาไปตรวจที่เจ้าหน้าที่ข้างนอกนะครับ แล้วค่อยเอามายื่นข้างในนะฮะเพื่อรับเงินแล้วแต่แบบที่จะเลือกนะครับ ติดต่อที่สารกรได้เลยนะฮะ กับ Pick Up Counter ในจุดนี้จะมีอยู่ สอง จุดแล้วก็คึกคักเหมือนเดิมเปิดปกตินะ โซนนี้จะเป็นโซนของ Pick Up Counter ของสมาชิกนะครับ King Power นะครับ แวต Refund แล้วก็จะเป็น Pick Up Counter สำหรับลูกค้าทั่วไปสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ถ้ามารับสินค้าฝั่งทิศตะวันตกก็คือมาที่นี้ได้เลย เอ้ยผมว่าโล่งโถงอยู่นะ แต่สิ่งที่เห็นแล้วหนาตามากๆในช่วงนี้ก็คือการซื้อสินค้าไทยของนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้โดยสารที่มาใช้บริการนะครับ ร้านแบบสินค้าไทยตอนนี้คือได้รับความนิยมหลายจุดมากๆฮะเราจะเดินตรงจาก Concourse D นะครับ ทุกคนตรงเข้าไปข้างในนะครับสำหรับ gate International Departure วันนี้นะฮะมุมสูงบินโดรน มุมสูงบินโดรน ก็มีผู้โดยสารประมาณนึงนะครับ แต่ผมว่ายังเดินได้สะดวกอยู่ฮะจริงๆ ทุกคนดูดิร้านไทยอ่ะร้านขายอาหารไทยอ่ะขนมไทยอ่ะหรือสินค้าไทยอ่ะเพียบอยู่นะฮะสิ่งที่จะสังเกตได้ก็คือจะมีร้านน้ำหอมกระจายตัวอยู่หลาย ๆ จุดนะในช่วงนี้นะผมว่าอันนี้ฮะผมหักขวามานะเครื่องสำอางน้ำหอมนะครับ แบรนด์ต่างๆนะครับ ผมว่าน่าจะมีครบหมดอะที่ King Power สนามบินสุวรรณภูมิครับ แต่จริงๆอ่ะผมเห็นหลาย ๆ สินค้านะครับ ที่เป็นสินค้าไทยและได้รับความนิยมเห็นพี่บัวขาวด้วยนะ มีพี่บัวขาวด้วยฮะดูดีทุกคนเป็นเสื้อเชิ้ตเสื้ออะไรอ่ะเสื้อยืดเสื้อกั๊กของพี่เขานะ ก็น่ารักดีนะผมว่ามีผมว่าชาวต่างชาติต้องชอบแน่นอนพี่บัวขาวนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเหมือนกันฮะเราเดินทางมาจนถึง Intersection International Departure ฝั่งทิศตะวันตกนะครับ ซ้ายมือคือ gate E นะครับ ตรงไปคือ gate F นะครับ ขวามือคือ gate G ไปไหนดี ไป gate E ดีกว่าฮะ เราจะตรงไปข้างหน้าที่ gate E นะครับ ก่อนนะครับ <laughs> ไม่แน่ใจจะได้ไป gate อื่นหรือเปล่าอ่ะ คลิปนี้ผมอาจจะพาทุกคนไม่ไม่ได้ลงไปดูถึงขั้น ดูเครื่องบินอะไรนะฮะ แต่ว่าดูบรรยากาศ International Departure นะครับ ของ Main Terminal กันนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกได้เลยนะ ตอนนี้คือสินค้าไทยค่อนข้างแบบมีเกือบแบบเยอะแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของร้านค้า Duty Free นะครับ ก็แซมแซมแนมๆมา ผมว่าก็ขายได้นะ ขายได้เรื่อยๆ คือ Duty Free ก็ขายได้แหละ แต่สินค้าไทยผมว่าช่วงนี้ขายดีมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยฮะ อ่ะกำลังเดินผ่านมาไม่กี่ร้านนะเจออีกแล้วนะ เป็นสินค้าไทยนะว่าไม่จะเป็นมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงนะทุกคนหรือมะม่วง น้ำดอกไม้ปะอะไรเงี้ย กับขนมนมเนยต่างๆ ขึ้น best seller แล้วก็มีโปรโมชั่นให้เถ้าแก่น้อยก็มีนะ อ่าเนี่ยทุกคนดูผู้โดยสารที่ซื้อขนมผลไม้อบแห้งเพียบเลย เราจะเดินตรงไปที่ gate E นะครับ ข้างหน้าเป็น gate E Hall นะครับไหนๆเราก็ลงมาที่ gate E แล้วนะทุกคนกับจำนวนผู้โดยสารที่ทยอยลงมาเพื่อจะขึ้นเครื่องกันเยอะเลยแบบนี้ ดังนั้นนะครับ เราจะเดินไปดูเครื่องบินกันสักหน่อยดีกว่านะ ให้เป็นกระแสกันหน่อยนะ ตามแบบ pattern ของเรานะ อยากดูเครื่องบินนะทุกคนตอนนี้ gate E เปิดเยอะมากนะ แล้วซ้ายมืออ๋อชื่อเขาชื่อร้านพอยนะทุกคนนะมีชื่อใหม่แล้วนะ ผมอ่านเป็นเพเฮียตลอดมาก่อนนะ มาตลอดเลยนะ ร้านชื่อ Point นะครับทุกคนมีสินค้าอาหารนะครับ เครื่องดื่มแล้วก็ขนมไทยด้วยนะครับ หมูแผ่นกรอบสอขอนแก่นปะเนี่ยอู้จริง ๆ ด้วยทุกคน gate E ในตอนนี้นะครับ เปิดทั้งสองฝั่งนะครับ gate E น่าจะมีทั้งหมดอยู่ สิบ gate ถ้าจะไม่ผิดนะครับ แล้วก็มีเครื่องบินมารอเกือบทุก gate เลย เดี๋ยวเราลองไปดู gate ข้างหน้าครับ อี สาม นะครับทุกคนเป็นเครื่องบินของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์นะเครื่องลำใหญ่ๆ ไปดูกันแบบใกล้ๆเลยฮะ นี่ครับ gate เปิดเลยด้วยนะผมว่านะสิงคโปร์แอร์ไลน์ เอส คิว เจ็ดศูนย์เก้า ขึ้น boarding ที่ อี สาม นะครับ ความแตกต่างต่างจาก Satellite One แน่นอนฮะ เนื่องจากว่าที่ main terminal ทุกคนเห็นปะเราไม่สามารถยืนอยู่ใกล้ๆนะครับกับจุดกระจกได้นะ แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดผู้โดยสารนะถ้าไปเดินยืนอยู่ใกล้ๆกระจกอะก็อาจจะได้เห็นมุมกล้องหรือทัศนียภาพที่ชัดกว่านี้นะ แต่ว่าเนื่องด้วยความเป็นโค้งแบบลับไปอย่างเงี้ย ก็จะเห็นไกลๆหน่อยกับกรอบหน้าต่างที่ค่อนข้างแคบนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดแบบอยากดูเครื่องบินนะครับ ถ่ายแล้วแบบว่าไปมองที่อาคาร Satellite One น่าจะได้เห็นบรรยากาศที่ชัดเต็มตามากกว่านี้นะ แต่นี่ก็ถือว่าอีกคนละ feel ครับ มองไกลๆผ่านไปนะครับ พี่เขากำลังโหลดของขึ้นใต้ท้องเครื่องนะครับ เป็นเที่ยวบินของสิงคโปร์แอร์ไลน์นะครับทุกคน เวิร์กนี้อยู่ที่ gate E นะครับ อาจจะเห็นภาพแบบชัดบ้างไม่ชัดหลายนะทุกคนเอาเท่าที่ได้นะไปบานนี้นะฮะ แต่ก็ได้อีก feel หนึ่งนะครับ บรรยากาศสิงคโปร์แอร์ไลน์ที่ gate อี สาม นะครับ E เอ็ก ไข่นะครับ ผู้โดยสารกำลังลงมาประมาณหนึ่งเลยนะครับ ประมาณหนึ่งกำลังทยอยลงมา โอ้นี่ฮะ gate ที่ main terminal จะไม่ได้เป็น open gate นะครับ ก็จะเป็น gate ปิดแบบนี้นะครับ ผู้โดยสารก็จะต้องลงไปที่ gate ของตัวเองนะครับ มีเจ้าหน้าที่มาตรวจ boarding pass ตั้งแต่ข้างบนเลยนะ ผมว่าเป็น ground ของการบินไทยปะผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็เข้ามารอข้างใน gate กันแบบนี้นะ gate ใคร gate มันนะครับ gate ใคร gate มันแบบแยกนะครับ ถึงเวลาเจ้าหน้าที่ก็จะมาเรียกไปขึ้นเครื่องนะครับ จริงๆผมว่าเครื่องบินลำนี้ลำใหญ่นะ แล้วก็มีสัมภาระที่รอจะโหลดขึ้นใต้ท้อง cabin เนี่ยเยอะเหมือนกันนะทุกคนดูดิอุ้ยเชื่อพอได้อยู่นะกำลังรออยู่ครับส่องลงไปเห็นสายสีเหลืองระโยงระยางข้างใต้เครื่องบินนะครับ ทุกคนกับการโหลดกระเป๋าขึ้นนะครับ บริเวณใต้ท้องเครื่องส่วนท้ายนะครับ อู้มีไฮดรอลิกมาช่วยเหมือนกันเพราะว่าเครื่องบินลำใหญ่และของน่าจะมีน้ำหนักพอสมควรด้วยนะครับ แต่อย่างที่บอกครับทุกคน <laughs> feeling มันต่างกันนะครับ feeling มันต่างกัน ความโอโถงอะผมใช้เลนส์วายนะ ความโอโถงของอาคารจะเป็นประมาณนี้นะฮะ แต่สำหรับอาคาร Satellite One นะผมความรู้สึกผมมันโถงกว่านี้มากนะ มันโถงแบบ โอ้ว้าว <laughs> แล้วก็มีความ cozy ค่อนข้างเยอะฮะ แต่ main terminal ยังมีเอกลักษณ์แบบเดิมอยู่นะฮะ แบบซุ้มๆผ้าใบแบบนี้ฮะ มีแล้วฮะ ผู้โดยสารทยอยมา ขึ้นเครื่องที่ gate โซน E กันอยู่เรื่อยๆครับ gate E อย่างที่บอกนะครับเปิดเยอะมากทุกคนแล้ว gate E มีทั้งหมดสิบ gate น่าจะเยอะเยอะกว่า gate อื่นนะ gate อื่นน่าจะประมาณสักแปด gate ประมาณนะฮะ ผมพูดเลยว่าบริเวณโถงของ gate E Hall นะแบบนี้นะฮะมีร้านค้าให้เลือกใช้บริการกันเยอะมากๆนี่คือร้านเดิมนะครับ One Minute Gourmet กับ Dairy Queen นะครับมีเหมือนเดิม กับข้าวโพดสกาเลตแบบนี้ปะผมไม่แน่ใจนะเรื่องของสิงคโปร์อ่ะกอเรียจีนมีเหมือนเดิมเหมือนกันฮะซึ่งในช่วงนี้จะเห็นบรรยากาศของผู้โดยสารที่กำลังเดินลงไปขึ้นเครื่องกันอยู่เรื่อยๆครับผมว่าดีมากๆฮะให้ผู้โดยสารได้ใจจอยกับร้านค้าร้านอาหารกับอาหารที่น่ากินกันแบบนี้ด้วยผมว่าเดินย้อนขึ้นมาที่ gate E A ไข่นะครับเพื่อจะวกกลับไปยัง ศาลาทรงไทยนะครับทุกคนเนี่ยเดินสวนกับผู้โดยสารจะเห็นว่าผู้โดยสารเดินทางออกที่ Main Terminal กันแบบนี้กันเยอะเหมือนกันนะและขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านนะครับที่ซื้อสินค้าไทยนะครับส่วนใหญ่จะเป็น ขนมนมเนยนะครับแล้วก็ของฝากนะครับที่เป็นสินค้าไทยขายดีจริงๆเอาละครับทุกคนวันนี้ได้เห็นบรรยากาศการเดินทางออกที่ International Departure ของ Main Terminal กันแล้วนะผู้โดยสารเยอะจริงๆในช่วงนี้สนามบินสุวรรณภูมินะครับมี gate เปิดเพิ่มที่ Satellite One แล้วนะครับอีกยี่สิบแปดหลุมจอดนะครับแต่ Main Terminal ก็ยังคงมี gate นะครับเปิดให้บริการเหมือนเดิมนะครับรองรับการบริการของสายการบินและเที่ยวบินต่างๆที่จะเปิดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้อีกช่วงนี้ผู้โดยสารเยอะนะครับการท่องเที่ยวค่อนข้างคึกคักมากนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนะครับที่พาไปอัปเดตสนามบินกันทุกวันแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปแล้วก็ช่องให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ